สวัสดีครับท่านผู้ชม True Vision Now นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามอบจขอนแก่นนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีก เกมคู่ระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับในส่วนของการบรรยายวันนี้มีคุณทศพลรัตนะและผมโยธินอาริกาเลอร์เป็นทีมผู้บรรยายนะครับ แต่ท่านในบ้านนี่ต้องบอกว่าไว้ใจพวกเขาได้ ชนะหกเสมอสี่แพ้เพียงแค่นัดเดียวในนัดล่าสุดกับการเจอบุรีรัมย์นะครับ
เกมเยือนก็อย่างที่คุณโยธินได้เรียนครับเพิ่งชนะแค่แค่เกมเดียวเท่านั้น
ครับอ้าวเอาจังหวะของพีทีประจวบได้บอลมาโมลาเอสโอ้โหส่องก่อนเลยครับซ้ายข้ามคาน
ดูจังหวะที่ไปบีบช่วยกันแย่งบอลมาได้นะครับเข้าซ้ายโมเรสขอลอง
จากกฤษพาลพลลากมา โยกแล้วก็ ตวัดเข้ามาตรงกลางเอาบอลลงได้แต่ว่าหาจังหวะยิงไม่ได้แล้วก็ลูกนี้ได้ซัดโดยพลากรแล้วก็แฉลบครับเข้าประตูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขอนแก่นยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำนาทีที่หกจากพลากรวอกลาง
ดูจังหวะเปิดเข้ามาตรงนี้ครับเกี่ยวบอลลงแล้วยิงก่อนติดบล็อกยิงอีกทีนึงอืมมันฉลับครับ อืม ดูครับจังหวะที่เปิดเข้ามาเกี่ยวบอลลงได้ดีแล้วครับแต่ว่าจิ้มหนีไปได้แล้วยิงอีกทีโอ้โหเรียบร้อยครับ ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ
โอ้
ยิงมาฉลับ
ให้บอลมาเอาครับจิรพันธ์ยัดเข้ามาตรงกลางหาจังหวะล้อลูกซัดลูกนี้หูชนเสามา ต้องสกัดทิ้งออกไปก่อนไม่มีตัวซ้ำนะครับจังหวะยิงของคริกอโมราเอส
โอ้เนี่ยครับหน้ากรอบเขตโทษปล่อยให้โมเรสได้ง้างเท้านะครับดูครับจับแล้วยิงเลยครับปั่นเข้าโอ้โห
เปิดมาทำชิ่งหลุดมาตาอัวหลุดไม่ได้ยิงโอ้โหลูกนี้ยังขวางไว้ได้ ซัดลูกนี้ออกมาครับตอนนี้
เข้าไปยิงครับตรงนี้ของตาอัวครับเบียดเอาชนะมาแล้วยิงโอ้โหแต่มือแข็งมากนะครับจิรวัตร ยิงตรงนี้โอ้โหเซฟมือเดียวเลยครับ
ผาขึ้นมาและเปิดเข้ามาตาอัวลูกนี้ยิงไปติดจิรวัตรซ้ำอีกทีโดยโมราเอสก็ข้ามคาน โอ้โห เนี่ยครับตอนนี้บอลตามช่องเริ่มแผงฤทธิ์เหมือนกันนะครับแต่คนนี้ครับจิรวัตร
หลุดมาพยายามจะดีดผ่านตัวแต่ว่าติดเซฟครับยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็โอ้โหโดนไม่ดีครับจังหวะของโมราเอส ตาอัวสองครั้งสองคราแล้วนะครับที่โดนปฏิเสธโดยจิรวัตร
เอาครับมาดูครับสารัตลองยิงเลยลูกนี้โอ้โหเข้าครับโอ้โหบอลมันตกแล้วมันกระเด้งโดนพื้นสนามโอ้โหเข้าเฉยเลยสองเอ่อหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพีทีประจวบตีเสมอได้สำเร็จ
กะจังหวะยากครับดูครับตรงนี้ยิงแล้วบอลตกตรงหน้าโอ้โหแล้วกระดอนหนีหนีเห็นเห็นเลยครับ
ใช่ครับด้วยพื้นสนามไงครับตรงนั้นมันไม่เรียบ
นั่นแหละครับ
อืมเนี่ย
ประตูตีเสมอเลยครับสำรองที่เพิ่งเพิ่งถูกส่งลงมาครับ
แต่หลบมาได้หนึ่งหักเข้ามาให้สารัต เข้าช่องนี้มาตาอัวถึงตาอัวหักเข้าไปโอ้โหโดนสกัดออกไปโดยแลนดิส โอ้โห เท้าขวาเปิดไปเสาไกลลูกนี้ยังโดนโขกสกัดมาได้โดยชุนยะและผู้ตัดสินเป่าครับจบครึ่งแรกขอนแก่นยูไนเต็ดกับพีทีประจวบนะครับยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สหรัฐครับ เตะมุมเข้ามาอ้าวลูกนี้มงเข้าไปยังไง ผู้ตัดสิน
อืมยังครับยังยัง
คราวนี้อ้าวเป็นทางฝั่งของคีรอนครับฉกบอลมาได้ประจวบได้บุก หักมาให้จิรพันธ์ลองยิงขวาลูกนี้ปัดทิ้งออกมาต้องโอ้โห เคลียร์ออกหลังไปก่อนครับจะเป็นลูกเตะมุมของประจวบครับ
วางเท้ายิงได้ดีด้วยบอลเกือบจะตกพื้นอีกแล้วนะครับโอ้แต่คราวนี้นี่จิรวัตร
พลากร พาบอลขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้าลองซัดลูกนี้หูยยังไม่ตรงกรอบครับพลากร โอ้โหไม่มีใครเข้าประกบแล้วนะครับ
ดูครับแนวรับของพีทีประจวบนี่ถอยหมดเลยนะครับเปิดพื้นที่ให้พลากรได้ยิงนะ จังหวะยิงบอลมันไม่เชื่องเท้าเท่าไหร่ละครับ จังหวะวางเท้ายิงมันเลยอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหบอลพุ่ง
ประจวบมาได้ดีลูกนี้เอาละครับจังหวะของโมไลเอสออกไปทางด้านซ้ายพันธมิตร จับบอลแล้วเปิดเลียดเข้ามาสารัตคืนโมไลเอสลองซัดลูกนี้โอ้โหไปติดขาของทางจิรวัตรครับยังได้อยู่โมไลเอสอีกทีนึงเอ้าลูกนี้ฉลับโอ้โหปฏิกิริยาเหลือเชื่อจิรวัตร
ที่ทำให้เขาเสียประตูดูจังหวะเซฟตรงนี้ด้วยขาหนึ่งครั้งครับแล้วเคลียร์กันไม่ขาดยังมีอีกครั้งหนึ่งของโมราเอสฉลับแล้วนะครับแบบโอ้โหยังเซฟไว้ได้
เล่นสั้นมาครับให้จิรพันธ์ จิรพันธ์เปิดเข้าไปในกรอบโดนโขกสกัดออกมา สารัตได้เข้าซ้ายสารัตหนีต่อมาจังหวะนี้สารัตอีกทีหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหพีทีประจวบแซงขึ้นนำจากสหรัฐกัญญาโรจน์
ดูครับจังหวะดีดต่อมาตาอัวจับเหมือนไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าสารัตที่วิ่งเติมมาแล้วครับเข้าทางพอดีกดด้วยขวาแบบไม่ต้องจับครับโอ้โหบอลติดไซด์พุ่งหนีมือของจิรวัตรเข้าไปเป็นประตูสุดสวยเลยครับ
โมไลเอส สหรัฐ สหรัฐยังใช้ความคล่องตัวโอ้โหดูแกผิวดูแกผิวดูแกซัดโอ้โห หลุดเสาแรกออกไปโอ้โหวันนี้ยังเด่นเลยครับสหรัฐ
ดูจังหวะที่เล่นด้วยความมั่นใจแล้วครับ ตรงนี้นี่มี option
หยอดย้อยย้อยโด่งโด่งมาลูกนี้โดนโขกสกัดมายังเก็บตกได้เอาครับได้บุกต่อมาถึงภัทรพลภัทรพลลองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
บอลเก็บมาตกมาได้จังหวะสองครับจับตรงนี้แต่ว่ามีตัวเข้ามากดดันเร็วด้วยนะครับ
กระชากต่อและเปิดโด่งๆเข้ามาถึงลองจิวเอาบอลลงได้คืนไม่ดีครับลูกนี้โดนดักไว้แล้วโดยทางตาอัวแต่บอลมันเข้าทางของขอนแก่นอีกทีหนึ่งลองจิวลองจิวของเข้าขวาขวาแล้วหยอดเข้าไปลูกนี้โดนปานามาจะซ้ำยังไม่ได้คืนกลับไปแล้วก็ซัดโดยปานเดชาก็ติด ไม่ได้ครับโดนเคลียร์
หลองจิ๋วเปิดเข้ามาตรงนี้แหละครับแล้วชกมาอืมก็ไปชนกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ไปชนกับทางด้านของธีราบาซี่
โดนสวนกลางทางนี่อันตราย เจษฎุพงศ์เปิดลูกนี้มาได้มงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแลนดิส โอ้โฉบมาดีมากแล้วนะครับ
แล้วลูกเปิดของชินพงศ์ลูกนี้โอ้อันตรายมากเปิดดีมากนะครับ โอ้โหแล้วดูครับเปิดมา แลนดิสถึงด้วยนะครับ
ไม่ดีแต่ว่าจิรพันธ์อีกทีหนึ่ง เก็บบอลได้ไหมเอาแล้วครับหลุดมาแล้วสหรัฐคนเดียวสหรัฐหลุดเดียวสหรัฐลูกนี้ยังไงเปิดเออยิงติดครับยังได้อยู่สหรัฐเลือกยังไงยังครองบอลอยู่สหรัฐไหลต่อมาโมราเอสจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แต่ยังแต่งได้แล้วยิงลูกนี้โหไปติดเซฟของจิรวัตรครับ น่าจะล้ำหน้าด้วยนะครับก่อนหน้านี้จังหวะหลุดของทางสหรัฐนี่แหละครับนี่เสียดายน้อยหน่อย
อืม คือล้ำก็ล้ำไม่เยอะครับล้ำก็ล้ำไม่เยอะอือ ดูครับโอกาสลุ้นแฮตทริกของตัวเองด้วยนะครับ แบบโอ้โหเลี้ยงจี้ไปจน สุดท้ายมุมมันโดนปิดเยอะไปหน่อยครับแล้วไหลมาตรงนี้โมราเอสก็ดึงจังหวะจนสุดท้ายเนี่ย
จังหวะนี้วรฤทธิ์ล่วงลงไป บอลหยอดขึ้นหน้ามาของทางฝั่งทีมเยือนมาแล้วครับโมราเอสหนึ่งต่อหนึ่งโมราเอสเจอกับศักดิ์สิทธิ์โมราเอสหลุดมาได้โมราเอสซ้ายและชิปเรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับพีทีประจวบ ได้ประตูหนีห่างนะครับจากคริกอร์โมราเอสติดต่อกันเลยนะครับไม่รวมนัดบุรีรัมย์เพราะว่าเขาถูกยืมตัวมา
ดูครับ
เบียด เอาชนะศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ขนาดศักดิ์สิทธิ์ยังสดอยู่นะ
ใช่ครับศักดิ์สิทธิ์เพิ่งลงมานะครับเพิ่งลงมาเป็นสำรองครับแต่ดูครับมั่นใจครับแต่ท้าดวลวิ่งเลยครับแล้วก็
หมอเลสเจอกับชุนยะมีตัวประคองไหลมาให้กับตาอัวลูกนี้แต่งแล้วก็ขวาเรียบร้อยเลยครับ สี่หนึ่ง ครับ ตาอัวโอ้โห
โอ้ดูแกกัดฟันวิ่งมาเหมือนกันนะครับตาอัวดอสซันโตส
ครับ เนี่ยดึงจังหวะจนให้ตาอัวเนี่ยนะครับมีจังหวะที่ได้เปรียบที่สุดแล้ว แล้วค่อยจ่าย แล้วก็นิ่งพอนะครับที่จะแตะหลบทางศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เลือกยิง
จิรวัตร ไม่ทันครับ ก็เป็นอันว่าขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านแพ้กับ พีทีประจวบ เอฟซี ไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ